Good evening to you and welcome
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับมารับชม
most perfect evening for a game of football.
เกมจำลองแมตช์การ แข่งขันครับศึกบอลพรีเมียร์ลีกครับ
Conditions are absolutely splendid
คู่ระหว่างเชลซีครับเปิดสแตม ฟอร์ดบริดจ์ครับพบกับฟูแล่
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
มครับ คู่นี้เตะ จริง 30 สิงหาคมครับเป็นวัน
Why wouldn't they?
เสาร์นะครับ
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
18:30 น.ครับ หรือ 6 โมงครึ่ง ครับช่วงเย็นนะ ครับ ก็สถิตินะครับ
Everybody's been attracted to it.
head to head นะ
It's been the talk of the town.
ครับของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของเชลซีครับ
The buses, packed double-decker buses lining up outside, coaches
เอาชนะไปได้ ถึง 4 ครั้งครับแล้วก็ฟูแล่มเนี่ยเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวโดยเกม
carrying thousands of away supporters here too.
ล่าสุดครับ ที่เจอในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ แล้วครับฟูแล่
And all of it adds up to a
มเปิดบ้านแพ้เชลซีไป 1-2 ครับ
terrific and crackling atmosphere.
วันนี้อยู่กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
This place simply
ในส่วนของตารางคะแนนครับเชลซีอยู่อันดับที่ 4 ครับแข่ง2นัดมี
so much prestige, so much pride,
4 คะแนนครับส่วน
so much
ฟูแล่มอยู่อันดับที่ 13 ครับแข่ง 2นัดมี
football is played.
2 คะแนน เรามาดู line up ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมกันครับ
This is how it looks.
ในฝั่งของเชลซีครับมาในแผน
It's a 4-3-3.
4-3 ครับ
Well, one of the attacking advantages of this setup, Peter, is the impact that can be made between fullbacks and the attacking wide players.
ส่วนหน้าตัวเป้าเป็น จาเปโดครับ ขวาเป็นเปโดเนโตซ้าย เป็น คริสเตนครับ ในส่วนของฟูแล่มครับ
These combinations, when worked well, can be a real handful
มาในแผน 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าเป็นโรดริโก
for any opposition.
มูนิสครับ
And we're likely to witness that again.
ซ้ายเป็นอเล็กซ์อีโวบี้ ขวาเป็น
We've often seen a wide
อาดามาเตาเล่ครับ
drift inside to allow the fullback to maybe run out wide, and it can just throw the opposition off kilter.
สับ ทูเป็นแบรน เลโน ก็ทางฝั่งของ เชลซีเนี่ยเหมือนจะมีข่าวว่า โคบาเมอร์มีการบาดเจ็บครับ นี่ ก็
And we're underway.
ลงมาจำลองการแข่งขันซะ
Jim, which player is best?
เชลซี ครับเจ้าบ้านเขี่ยลูกเล่นก่อนครับ
Foul, free kick's been given.
ซ้ายไปขวาครับสีน้ำเงินครับ ฟูแล่มมาในชุดเยือนสีขาว ชุดเก่งสีขาวครับขออภัย จังหวะแรกครับเป็นฟาวล์กันเลยครับไกเซโด ฟรีคิกของฟูแล่มครับเป็นแอนเดสเปเรล่าครับโยนมา
João Pedro.
เป็น จาไปดูครับ ไหลมาทางซ้ายมาคูคูเร
Oh,
ย่าคืนมา
much the end of that.
โควิลครับให้มา ตรงกลางเอนโซ
Fernandez,
ครับ
and it's played forward.
โยนมา
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ที่บา ซี่ครับ ลูคิส เล็กซ์อีโวบี้ครับโรบิสัน แอนเดสเปเรล่า
Andreas Pereira.
ซาซาลูคิส
Lukic.
ซาซาลูคิสให้มา
Andreas Pereira.
แอนเดสเปเรล่าครับ มาที่เบิร์กทางซ้ายมาที่ซาซาลูคิส
And it's Iwobi.
อเล็กซ์อีโวบี้ครับแอนเดสเปเรล่าโมริโกมูนิสจัดจังหวะนี้ครับ โรดิโกมูนิส
Was the first touch to die for, and it set him up beautifully.
ก็ได้ เปิดก่อนครับ สำหรับ ทีมเยือนอย่างฟูแล่มครับ ก็สถิติ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฟูแล่มก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เชลซีชนะไปได้ 4 ครั้งเลยครับ แล้วก็แพ้กับฟูแล่มไปแค่นัดเดียวครับ โรเบิร์ตซานเชสครับเตะขึ้นมา โควิล ก็เป็นพรีเมียร์ลีกนัดที่3ครับของเชลซีครับ
Fernandez.
โดยนัดแรกเสมอมาครับ พาเลซแล้วก็นัดที่2ชนะแล้วก็นัดนี้ที่ 3มี 4คะแนนครับส่วนฟูแล่มเสมอมาทั้ง2เกม
Fernandez drives it forward.
ครับโดยเกมล่าสุดเสมอกับแมนเชสเตอร์ 1-1 ครับ
Chelsea win it back again. Both sides a bit too casual in possession.
เสมอในบ้านเล่นดีนะครับวัน นั้น
Gets the better of his man.
เอาแล้วโยนมาลูกนี้ครับ
Puts it across.
เบิร์กเตะทิ้งมาเอ้าจังหวะนี้สกัดไม่ดีครับยังเข้ามือของแบเลโน่ครับ บาเลโน่ให้มาทางซ้ายครับอเล็กซ์อีโวบี้ มาที่โรดิโกมูนิสออกทางซ้ายซาซาลูคิส ทำชิ่งกับอเล็กซ์อีโวบี้ครับ ติดริสเจมครับขึ้นมา
On the end of this.
โคพาเมอร์
Palmer.
มาร์คคูคูเรย่าครับ คูคูเรย่าคืนมาที่โควิล
Fulham playing high up the pitch here, very much taking the front foot approach.
โยนมา จาเปโดครับหม่งมาทางซ้ายกิตเต้นครับ
With a delicate ball.
ไคเซโดครับ อาดามาเตาเร่ครับให้มาที่โรดิโกมูนิสอเล็ก
Traore goes looking.
ซ์อีโวบี้ครับเป็นบอลฟูแลมลูกได้เปรียบครับจังหวะนี้ซาซาลูคิส
The break here.
จ่ายมาสวยด้วยครับโอ้โรดิโกมูนิสเสียจังหวะนิดนึงครับ
João Pedro.
แล้วเป็นเชลซีได้สวนออกมาทางซ้ายคริสเตนล็อกโอ้โหแล้วทำบอลพลาดครับเสียเลย แล้วบอลอยู่ที่อาดามาเตาเล่ ให้มาทางขวาครับคาสตานเย่ครับ คาสตานเย่ จังหวะสุดท้าย
Can he deliver?
แหมล็อกสวยด้วยอาดามาเตาเล่ครับจังหวะนี้ล็อกแล้วโอ้โหจะจ่ายเข้ามาให้โรดิโกมูนิส
Traore. We are underway.
มีเอนโซเฟอร์นันเดสไปแย่งมาได้ครับเปโดรโต้ครับให้มา ริสเจม
James. Chelsea so far providing no
พาวเมอร์ครับ
test at all for the goalkeeper.
โยนมาติดบาซี่ คาสตานเย่ครับ แบเลโน เตะขึ้นมาลูกนี้แล้วบอลมาเข้าทางเชลซี มาคูคูเรย่าครับขึ้นมา ชอลูบาครับ มาที่ไกเซโด
Caicedo. Cucurella. João Pedro.
แบนอลคริสเตนครับจังหวะนี้คูเรย่าได้บอลแล้วยิง
The reprieve.
จังหวะสุดท้ายนี่ติดบาซี่ครับ แล้วเป็นบอลของเชลซีคริสเตนครับ
Keeps everyone guessing.
ก็เปอร์เซ็นต์ของบอลเชลซีทำได้ดีกว่าครับช่วง 25 นาทีแรก
What a ball this has turned out.
แล้วเป็นคริสเตนสัตว์ลูกนี้เอ้าชนเสาโอ้โห จังหวะนี่เหมือนยิงชนะอ้าวแล้วยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับอเล็กซ์อีโวบี้ ครับจุดโทษครับ
On the edge of the box, it could go either way here.
โอ้โหไป
Chelsea presented with a
ฟาวใส่ผู้เล่นของเชล ซีในกรอบเขตโทษครับ
opportunity here. Well, they can protest all they want.
คือเป็นจังหวะ เข้าไป
The shake of the head is all they're going to get.
นี่ ครับจังหวะลิสเจมครับนี่ครับ
Yeah, well, they were exposed and vulnerable,
โอ้นี่ฟาวจริงครับ จังหวะนี้ครับ
They knew they had to do something to prevent it.
โอ้เป็นจังหวะจากคริสเตนที่ยิงชนเสาครับแล้ว ลิสเจมเนี่ยจะเอาบอลเข้าไปโยนต่อครับแล้วโดนทำฟาวลูกนี้ครับโคพาเมอร์วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้เอาเรียบร้อยครับแม่ติดเซฟว่าโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้ว แบนเลโน่นี่คือเซฟหนึบเลยครับ พาเมอร์ครับ เริ่มกันใหม่ครับจังหวะนี้ โอ้ยิงโทษไม่เข้าครับ แล้วเป็นบอลสวนของฟูแล่มครับโรดิโกมูนิส แหมช้าเองครับ
Has punched off the ball there.
จังหวะนี้อาจจะผู้ตัดสิน
Himself into trouble there.
เป่าให้ฟูแล่มได้ฟาวล์ครับ
Given away.
เป็นเอนโซครับ เข้าไปสกัดใส่จังหวะสุดท้ายใส่นี่ครับโรดิโกมูนิส เป็นลูกฟรีคิกครับของฟูแล่มครับ บอล จะโยนจากบาซี่ขึ้นมาครับ บาซี่โยนมา แหมติดเพื่อนเชลซี ครับโรเบิร์ตซันเชสครับ
Palmer goes back to base.
ไหลมาบาซี่ โรเบิร์ตเซนครับ ขึ้นมา
Sanchez gets it upfield.
อาเดเซน
Andreas Pereira.
ดูครับจังหวะนี้
Half an hour played now.
เป็นบอลของฟูแล่มบ้างครับ เอาแล้วว่าเสียบอลลูกนี้ครับ แล้วเชลซีได้สวนครับจังหวะนี้พาเมอร์ ไหลมาที่ จาเปโดครับจาเปโดหลุดไป 2แล้วพาเมอร์ยิงลูกนี้โอ้โหชนคานครับ
Palmer.
บอลออกหลังครับจังหวะ นี้ครับ
I can tell you that
ไม่ได้เตะมุมด้วยจังหวะนี้ครับ
still shaking after that. We're talking fractions. That was a
ดูจังหวะจาเป โดก่อนแล้วนี่ครับจ่ายมาให้พาเมอร์ยิงโอ้โหบอลมันติดไซก้อยชนคานออกไปครับ
great try.
ลูกนี้เบเลโน่ก็ พุ่งไม่ถึงแล้วครับจังหวะนี้เปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ยเชลซีเนี่ย 57% ครับฟูแล่ม 43 โควิลครับ ก็ค่อยๆตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับเชลซี ชอโรบา เอนโซครับ
Fernandez.
แล้วออกมาทางขวาที่ลิสเจม
Chalobah. Chalobah plays it forward.
โอ้แล้วเป็นลูกล้ำหน้าครับจังหวะนี้เล่นเชลซี
Palmer finds himself offside.
ล้ำถึง2ตัวเลยครับทั้งจาเบโดทั้งโคพาเมอร์ครับ โคพาเมอร์เนี่ยตามรายงานข่าวเนี่ย จะหายเจ็บ ช่วงวันที่31สิงหานะครับ ก็ 50-50 ครับเดี๋ยวดูกันก่อน ก็ใส่พาเมอร์เป็นตัวจริงไปก่อนครับ
Cedo.
ชอโรบา
It's time, and it is still goalless.
แอเดอร์เซนครับไหลมาเอาจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วพลาดครับโอ้แล้วก็ เอาจังหวะนี้จาเบโดไปแย่งมาได้ครับมาแต่ว่ายิงไม่ได้จังหวะสุดท้าย
It's loose, it's getting
ซาซาลูคิสครับให้มาเล็กซ์อีโวบีครับ
Andreas Pereira.
โรดิโกมูนิสไหลมาอาดามาเตาเล่แล้วหลุดแล้วยังไงครับ โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายครับ
Try away.
แม่จะปาดเข้าด้านในครับติดคูคูเรย่าครับ
Cucurella.
ก็ยังไม่มีโอกาสได้จบครับสำหรับฟูแล่มครับ
Chalobah. Fernandez.
แล้วเชลซีมาอีกแล้วครับ
Now it's João Pedro.
จาเบโดให้มาคริสเตนครับคริสเตนล็อกจังหวะนี้คืนมาไคเซโดออกทางซ้าย
Sego. Cucurella.
อูคุเรยาครับโอ้โหแล้วแย่งคืนมาได้ด้วยไคเซโด เราไหลมาโอ้โหจะทะลวงขึ้นมาครับไม่ได้เป็นจาเปโดจังหวะสุดท้ายโอ้โหเตะไม่โดนครับอเล็กซ์อีวอบี้ครับให้มา
Robinson.
ทำชิงสวยครับ
Iwobi.
ซาซาลูคิส
Lukic.
แหมเสียบอลให้ชอโรบา นาทีสุดท้ายครับเชลซีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
Pedro.
โคพาเมอร์ยกมาที่กิสเตนยิงโอ้โห จังหวะเดียวครับ
And a swing.
นี่ต้องดูคนจ่ายก่อนนะครับจังหวะนี้เป็นโคพาเมอร์ครับ
Speculative, but the thought process was
จุด กำเนิดเนี่ยมาจากคริสเตนนะครับไหลมานี่ครับโอ้พาเมอร์ยกมาแล้วโอ้แล้วยิงจังหวะเดียวครับคริสเตน ก็ไม่แม่นพอครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับเชลซี บาเลโน่ครับเตะขึ้นมา ทดนาทีเดียวครึ่งแรกครับแล้วฟูแล่มมาทางขวาบ้างครับอาดามาตอ เล่
It's got away.
โยนมาเล็กซ์อีโวบี้
Into the middle.
โขกไม่ได้ครับ
Cuts out in the nick of time.
เชลซีผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ
The half-time whistle.
สกอร์ 0-0 ครับก็ยังยิงประตูกันไม่ได้ครับสำหรับทั้ง 2ทีมครับ
Sides have drawn blanks. Toil times. Been a bad game.
ก็เดี๋ยวมาดูเกม ครึ่งหลังกันต่อ อีก
Views on the first half?
45 นาทีครับ
Well, I would say
โอกาสเข้าทำของเชลซีเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าครับเปอร์เซ็นต์ของ
entirely reflective of that first half.
บอล 60-40 ครับ
There's been a decent heavy flow.
โอกาสยิงเนี่ย
The penalty obviously jumps out as the moment,
5 ครั้งเข้ากรอบ 3นะครับส่วนฟูแล่ม ยิง 1 ครั้ง
but there's plenty of time left to see things change.
เท่านั้นเองครับ แล้วก็ การจ่ายบอลเนี่ยเชลซีจ่ายบอลได้เยอะกว่าครับ
Engrossing half.
เราต้องมาดูครึ่งหลังกันครับว่าจะมีสกอร์บวกเพิ่มหรือเปล่าครับ
Where we started, 0-0.
เดี๋ยวครึ่งหลังเริ่มครับเป็นทางฝั่ง ฟูแล่มครับ
Here we go again then.
ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบ้างครับ
Chelsea can feel really happy with themselves.
ฟูแล่มเปลี่ยนวิลเลียน ลงมาแทนโรดิโกมูนิสครับ
Despite that they've played with urgency and purpose.
แล้วอาดามาเตาเล่มาแล้วครับ โยน
Can't afford to lose patience in this second half.
ส่วน สำรองของฟูแล่มเนี่ยก็ เอาจังหวะนี้ก่อนครับ
Oh, what a ball!
วิลเลียม แหมวิลเลียมไม่ได้ครับ
And that has been clubbed away.
โอ้ยไอก็จัดวิลเลียมมาเป็นหน้าเป้าเลยนะครับ
That's just very well played. He came home with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
อเดสเปเรล่าครับ ถ้าตามตำแหน่งวิลเลียมต้องเล่นเป็นริมเส้นนะครับคาสตานเย่ โยนมาลูกนี้ไม่ผ่านโรเบิร์ตซันเชสครับ
Plays a
ครึ่งหลังผ่านมา5นาทีครับ ยัง0-0
That could spell trouble.
อ้าวแล้วเป็นฝั่งของฟูแล่มอ้าวฟูแล่มได้ฟาวครับจังหวะนี้เป็นชอโรบาฟาวครับ ฟาวใส่วิลเลียนครับ วิลเลียนนี่ก็มาเจอทีมเก่านะครับก็เคย เล่นให้กับ เชลซีด้วยครับ โควิลครับฟาว อันเดสเปเรล่าครับ เดสเปเรล่าจะโยนเข้ามา โขกมาลูกนี้ทำได้ไม่ดีพอครับ
Too strong for his opponent.
มาที่เบิร์กครับไหลมา ทางขวามีคาสตันเย่ครับ
Castagna.
คาสตันเย่ โยนเข้ามา
Has a look and plays it in.
ก็ยังไม่ถึงครับ
Clears it out of harm's way.
แล้วเป็นเอนโซเตะออกข้างไปเลยครับ เปลี่ยนตัวครับเอา
So here comes a substitution.
คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับลงมาแทนโคพาเมอร์ครับ น่าจะเล่นไม่ไหวครับสำหรับโคพาเมอร์ ร่างกายไม่พร้อมคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับตัวนี้ก็เจ็บบ่อยนะครับ กองหน้าตัวสำรองของเชลซีเนี่ยยังมีนิโคลัสแจ็กสันอีก1ตัวกับเลมดีแลบนะครับ
And it's Adama Traore.
อารามาขึ้นมา
Andreas
ทางขวามีคาสตานเย่ครับ
to the wing.
โยนมาเล็กซ์อีโวบีโอ้โหหม่งชงมาครับแม่จะให้วิลเลียนบอลมันเลยไหมครับ
Towards the centre.
เชลซีตั้งเกมกันมาใหม่ครับ เอนโซ
Fernandez.
แล้วมาที่
Pedro Neto.
เปโดเนโตครับเจอกับโรเบสัน1-1ครับลิสเจม ให้มาที่
Caicedo.
ไคเซโดครับ มาร์คคูคูเรย่าครับ
Take an extended half-time break.
ไหลมา
You'll be relieved to hear
ไบโนเกสเตนครับ
nothing.
เอาจังหวะนี้คูคูเรย่าไม่รู้ครับแหมเกือบทันอยู่ครับจังหวะนี้นิดเดียว
Caicedo.
เอนโซ เฟร์นันเดสครับ
Fernandez.
ให้มาที่เปโดเนโตขึ้นมา เอนโซยังได้บอลครับตรงนี้ไคเซโดครับ
Caicedo.
ขึ้นหลังมา โควิล
Nkunku.
เอ็นคุณครูครับไหลมาจาเบโดครับทางซ้ายคูริยาโยนมาโขกลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0โอ้โหเอาจนได้ครับเชลซีครับเป็นจาเบโดครับยิงอีกแล้วครับแม่
It's
ของหน้าตัวใหม่ของเชลซีครับ
Knows how to play their football stylish and easy.
ย้ายมาจาก ไบรตันครับ
Tiki-taka at its very best.
50 ล้านปอนด์ครับแม่ยิงตลอดครับตั้งแต่ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับ ก็ยึดตำแหน่งหน้าเป้าตัวจริงยาวๆครับ เลมดีแลบนี่เป็นได้แค่ตัวสำรองครับดูจังหวะนี้ก่อนครับ ดูครับจ่ายมาเองครับโอ้โหจ่ายเองแล้วก็มารอหม่งเองด้วยครับสำหรับจาเปโดครับ แหมขึ้นหม่งลูกนี้นี่ ไม่มีตัวประกบนะครับจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โหเทคตัวได้สูงกว่าบาสซี่ครับ แล้วโขกขึ้นนำเชลซี1-0ครับเอาจนได้ครับ นาที61ครับจาเป โด
Chelsea take the lead, 1-0.
หม่งขึ้นนำให้กับเชลซีครับ
Yeah, I had a feeling this was coming. Still, there's a fair bit of time
แอเดอร์เซนครับไหลมา
if you're going to think about defending it now.
ออกทางซ้ายบ้างครับที่บัสซี่
Forward it goes.
เลสอีโวบี้ครับ เล่นกับโรเบนสัน โรเบนสันโดนทำฟาวล์ลูกนี้ครับผู้ตัดสิน เป่าให้ฟูแล่มได้ฟาวล์ครับ
Himself a free kick.
ดูจังหวะของ โรเบนสันโอ้โดนจังหวะเอนโซเข้าสกัด น่าจะเตะไปโดนแถวหน้าแข้งครับจังหวะนี้ ฟรีคิกของฟูแล่มครับมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับ เอาเอมิลสมิธโลครับลงมาแทนเล็กซ์โวบี้ครับ เอาเบิร์กโขกลูกนี้โอ้โหเบาเกินครับ เอมิลสมิธโลเนี่ยจะลงมาเล่นทางด้านซ้ายนะครับเล่นเป็นหน้าซ้าย แทนที่ตำแหน่งของเล็กซ์โวบี้เลย นัดที่แล้วก็ยิงตีเสมอให้กับฟูแล่มครับนัดเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Hoists it forward.
ลงมานี่นาทีเดียวนะครับ
Play it through. Look, he's offering an apology to his teammate who's clearly miffed at being picked out despite making what looked like the right run.
ชอโลบา เอนโซครับให้มาทางขวาครับเลสเจม ไหล มาเอนโซเฟนเดสครับ คาเซโด เอนโซ แหมจะไหลมาจังหวะนี้ยังไม่แม่นครับ สวยครับมาที่อาดามาตอเล่โอ้โหโดนเตะลูกนี้ล่วงไปเลยครับ แล้วมาที่บาซี่ โรเบนสัน เอมิลสมิธโลครับไหลมาวิลเลียนโอ้โหเกือบถึงนะครับจังหวะนี้ ยังมีเวลาเหลือเยอะครับ20นาทีฟูแล่มตามหลังเชลซี 0-1 ครับ คาซานเย่ครับไหลมา อาดามาตอเล่ แอนเดสเปเรล่า อาดามาหาช่องจังหวะนี้ครับ ตรงกลางยังมีเพื่อนอยู่ครับไหลมาซาซาลูคิสครับ แหมแล้วโดนปั๊มบอลลูกนี้ครับเป็นเชลซีตัดบอลได้ครับ บอลอยู่ที่เอ็นคุนคูคืนหลังมา ให้มาที่ลิสเจมครับ ลิสเจมมาที่เอ็นคุนคูครับ ทางขวาเพื่อนเติมแล้วครับจังหวะนี้เปโดเนโตหยอดมาจังหวะนี้อีกแล้วครับ ไคเซโดโอ้ยล้มไปแล้วครับลูกนี้แล้วฟูแล่มได้บอลสวนมาคาซานเย่ครับ
This one's safe. They want to
อเดสเปเรล่าครับขึ้นมาคาซานเย่ ล็อกจังหวะหนึ่งครับสวยครับไหลมาตรงกลางครับบาซี่โยนทางขวาอาดามาตอเล่ไม่ถึงครับ ต่อยังจ่ายบอลกันไม่ค่อยแม่นครับสำหรับฟูแล่มครับ จ่ายบอลขายกันเกินค่อนข้างเยอะ แอนเดอร์เซนครับ แอนเดอร์เซนขวามาคาซันเย่ครับ คาซันเย่ให้มาที่บาซี่10 นาทีสุดท้ายครับเชลซีนำอยู่ 1-0 แล้วเป็นวิลเลียนครับ เอมิลสมิธโลอันเดสเปเรล่าแหมบอลไม่ถึงครับเห็นเป็นวงฟูแล่มครับอาดามาเตาเล่โยนมาลูกนี้จะให้วิลเลียน และเป็นเชลซีตัดบอลได้ครับริสเจม
That's the job in a nutshell now.
ไหลมาเอนโซครับ ทางขวามีเปโดเนโต้ครับ1-1กับ โรเบเซนครับไหลมา ทะลุมาที่จาเปโดครับด้านหน้า มีคาเซโดรออยู่ยิงไกลเลยครับแหมจังหวะนี้ติดบล็อกครับ แล้วเป็นอาดามาตอเล่คืนหลังมาแบเลโน่ครับไหลขึ้นหน้ามา
Have it back and they can play
เอาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้เกสเตนแหมไม่ได้ครับ
The defence
โดนจังหวะสกัดจังหวะสุดท้ายเลย เอมิลสมิธโลครับทางซ้าย
concentrate on closing this one out.
โรเบนสัน มาที่ลูคิสครับซาซาลูคิสครับหลุดแล้วครับจังหวะนี้
Here it comes.
ซาซาลูคิสล็อกบานโอ้โหจังหวะสุดท้ายจริงๆครับ แม่ลิสเจมส์ช่วยเอาไว้ได้ครับ
A simple task to find
แล้วเชลซีบุกมาแล้วครับเอ็นคุนคูจ่ายเสีย ฟูแลมมาที่แอนเดสเปเรล่ายิงออกไปเองครับโอ้โห
Get it all right.
นาที 89 ครับแม่ถ้ายิงได้นี่คือเสมอเลยครับ
Such a his path.
ว่าดูจังหวะจ่ายลูกนี้ครับของซาซาลูคิสครับนี่จ่ายมาแล้วแอนเดสยิงจังหวะเดียวออกไปเลยครับ โอ้โหประตูโล่งๆครับยิงออกครับ แอนเดสเปเรล่าครับอดีตเด็กเก่าแมนยูครับ
Got changes here. Both sides, in fact.
เอาเตเต้ลงมาแทนโรเบสันของจริงนี่ลาเวียเจ็บนะครับ
It is just a question of running down the clock now.
กัสซันเย่ออกครับเอาลิสลงมา เคนี่ครับลงมาแทนซัสลูคิสด้วยครับแหมเปลี่ยน ถึง2 ตัวเลย
Reed plays it forward. Kenny.
มาแล้วครับเคนี่วิลเลียนครับยังพอมีเวลาเหลืออยู่ครับฟูแล่ม
William.
แล้วมาด้วยครับลีสโยนมาสมิธโล แล้วจบเกมไปเลยครับ
And that is it.
เชลซีก็เปิดบ้านเฉือนชนะฟู
The equaliser just here we come.
แล่มไป 1-0 ครับ ได้ประตูจากจาเปโดครับเป็นประตูชัยเลยครับในที่61ครับแล้วก็
No question.
คว้า man of the match ไปเลยครับเกมนี้จาเปโด
Final score.
เดี๋ยวดูโอกาส
Yeah, it was a fairly stern test.
เข้าทำ กันสักหน่อยครับเชลซีนี่ยิง 7 เข้ากรอบ 4 เป็น 1 ประตูครับส่วนฟูแล่มยิง 4 เข้ากรอบ 1 ครับ ก็จาเปโดได้ man of the match ครับ 8.5 เรตติ้งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ